แตนแตนแตนแต่แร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 นอยู่บ้านท่านก็อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควาย ก็ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเจ้านายท่านเล่นก็จะเป็นเรื่องดี สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ทุกสาขาอาชีพ เราพามาดูอาคาร3อาคารอาคาร1อาคาร2อาคาร3เฮ้ยอาคารเขา พามาดูซุ้มไก่ ไข่ไก่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน ไอ้ตัวนี้ก็จะแคบไปยางรถมอไซค์10 กว่าตัวนะนี่เอาออกวัน เมื่อวาน ตัวนี้ก็เมื่อวานก่อน ตัวนู้นก็ ไปดูใกล้ๆสิ <laughs> วานก่อนโอ้ เขา คุยเขี่ย จน เศษไม้ไม่ใช่เศษข้าวเศษรำ กระเด็นกระดอน ตัวนี้ก็จะสูงหน่อย เอาตะข่ายมาทำ สูงนิดหนึ่ง ถ้าตัวนี้ดีทำวันก่อนที่เราลงคลิปไป ตัวนี้ก็จะพอดีนี่ ความสูงต่ำนะตัวนี้จะสูงหน่อยตัวนี้จะเล็กหน่อยแล้วก็สูงด้วยต้องปรับปรุงและแก้ไข มาพร้อมๆกันเลย4แม่ ยังฟักอยู่อีก20แม่ โอ้โหปีนี้ ในรอบ30 ปีที่มาอยู่เนี่ย ปีนี้แหละ เลี้ยงไก่เยอะอยู่หลังบ้าน ทางนู้นก็สระเรา ทางนู้นก็จะมีเตาอบอยู่ฝั่งนู้น ไอ้ผักปอดนะที่อยู่ในสระนั่น เป็นอาหารไก่อย่างดีเลยนะเพื่อนๆทาง Facebook ทาง YouTube เดี๋ยวน้ำแห้งปุ๊บมันก็จะไปกิน ซึ่งต้นผักตบชวานั้นสุดยอด ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปเรา พามาดูหลังบ้าน แม่ไก่ลูกอ่อน4แม่ออกพร้อมๆกันเลย ก็ต้องติดตามดูว่า เขาจะได้เท่าไหร่เมื่อเดือนที่แล้วนี่ เราขายได้ 2,000 กว่า ซึ่งเราเลี้ยงแค่ไม่กี่แม่แต่ปีนี้ มาเดือนนี้20 กว่าแม่เลย10แม่ได้ 2,000 กว่า ถ้า20 กว่าแม่ก็ได้ 4,000 หรือ 5,000 เนี่ย <laughs> เราบวกไว้ก่อน <laughs> เอาละ นี่คือมาดูการผลงานที่เราทำเองกระจอกกระจอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่มันสร้างรายได้ให้เราอยู่หลังบ้าน เอาเป็นว่า เป็นไงมีอาหารนี่ต้นนั้นก็น้ำดื่มเขา แต่ยังไม่รู้ว่าตัวผู้กี่ตัว ต้องมันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวจะคัดยังไง เดี๋ยวจะทำยังไง ทำโรงใหม่ไหม เรามีไม้ไผ่มีตะข่าย ก็ต้องไปคิดดู เพราะว่าคือเลี้ยงแบบไม่มีวิชาการอะไรก็เลี้ยงแบบธรรมดาธรรมดา ให้หัวให้ข้าว ให้เศษข้าว เศษก๋วยเตี๋ยวที่เราขายอาหารตามสั่งมาก็ใส่นี่เลย อันนี้รำ ตรงนั้นก็ปลายข้าวนะฮะ ตัวนี้ใส่รำ ใส่ปลายข้าวแล้วก็คลุกเคล้ากับเศษก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งที่เขารับประทานไม่หมด เราก็จะมาให้ไก่อยู่หลังบ้าน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ถ้ามีโฆษณาสปอนเซอร์อะไรก็ให้ท่านเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ท่านผู้มีเกียรติช่วยดูด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์จะเป็นยาชูกำลังเงยยาชูกำลัง พามาดูหลังบ้าน มาดูแม่ไก่ลูกอ่อนจ้า